ก็ยังแอบหวังให้เธอนั้นเหงาและไม่มีใครเพราะเท่าที่เห็นก็ดูว่าเธอจะไปได้ดี ก็มีแต่ฉันที่ยังไม่กล้าไปไหน พอเธอพอแล้วพอพอเธอคุณพอได้แล้วหากว่ารอแล้วมันต้องเจ็บต้องเลิกรอดีกว่าเดินออกมาก็คงไม่สนใจไม่รับรู้อยู่ตรงนี้ต่อไปก็มีแต่เสียใจ พอแล้วพอพอเธอคุณพอได้แล้วเหนื่อยเกินไปแล้วใจเมื่อไหรจะรักตัวเองบ้างรอต่อไปก็คงจะไม่ต่างต้องท่องไว้อย่ามัวเอาชีวิตไปผูกไว้ที่ใคร
เลิกลง
พอเธอพอได้แล้วพอ ก็คงไม่สนใจไม่รับรู้
เลิกรอ
เลิกรอ
นี้ต่อไปก็มีแต่เสียใจ
เลิกรอดีกว่า
พอแล้วพอพอเธอคุณพอได้แล้วเหนื่อยเกินไปแล้วใจเมื่อไหรจะรักตัวเองบ้างรอต่อไปก็คงจะไม่ต่างต้องท่องไว้อย่ามัวเอาชีวิตไปผูกไว้ที่ใคร
แล้วใจเมื่อไหรจะรัก
พอเธอพอได้แล้วพอ
เอาเพลงที่แกร้องถนัดอ่ะ
อืมเพลงไทยเหรอ
ทำไมกันเอาเชียไม่รู้ว่าจะได้ร้องเอาใหม่ ทำไมคนอย่างฉันต้องเป็นห่วงเธอเสมอแค่ได้เห็นเธอ เพียงสักวัน ทำไมคนอย่างฉันต้องเป็นห่วงเธออย่างนั้นแค่ได้เห็นเธอ อยู่กับใครที่ไม่ใช่ฉัน
ไม่เคยรู้ไม่เคยถามไม่แน่ใจ คืออะไร แต่ที่รู้คือไม่อยากจะต้องเสียเธอไป ก็ได้แต่ถามแต่หัวใจไม่เคยได้ตอบว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ หัวใจยังแปลไม่ออกแค่รู้เพียงว่าใจฉันอ่อนแทบไม่ไหว เมื่อเป็นเรื่อง เธอมันหมายความว่าอย่างไร
มันเร็วไปเนาะ
เสมอแค่ได้เห็นเธอ
อ๋อ
เพียงสักวัน ทำไมคนอย่างฉันต้องเป็นห่วงเธออย่างนั้น
โคตรมั่วเนื้อเลย
แค่ได้เห็นเธอ อยู่กับใครที่ไม่ใช่ฉัน
แต่เสียงไมค์ก็โอเคนะ
ไม่เคยรู้ไม่เคยถามไม่แน่ใจ
ไม่แกกับแพทคนละ
คืออย่างไร
position กัน
แต่ที่รู้คือไม่อยากจะต้องเสียเธอไป ก็ได้แต่ถามแต่หัวใจไม่เคยได้ตอบว่าที่เรามีกันเมื่อก่อน คือฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้ หัวใจยังแปลไม่ออกแค่รู้เพียงว่าใจฉันอ่อนถ้าไม่ไหว เมื่อเป็นเรื่องเธอ มันหมายความว่าอย่างไร
เพลงอะไร
อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย เปิดรูปดูได้เล็กน้อย ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้าย หยุดร้องไห้ได้แล้วบางวัน แอบดีขึ้นมาแล้วบ้างแต่ยังคิดถึงเธอทุกนาที สบายดีไม่เป็นไรสบายใจได้แล้วนะเธอ จากวันที่เธอลาไปก็มาไกลกว่าตรงที่เดิม ฉันขอโทษที่ทำให้เป็นห่วง ช่วงนั้นไม่พร้อมที่จะเจอ ขอบคุณจริงๆที่หวังดี แต่ตอนนี้ฉันดีขึ้นมากแล้วและเธอ อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย เปิดรูปดูได้เล็กน้อย ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้ายหยุดร้ องให้ได้แล้วบางวัน แอบดีขึ้นมาแล้วบ้างแต่ยังคิดถึงเธอทุกนาที
บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย เปิดรูปดูได้เล็กน้อย ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน
ตัวนี้ตัว อยู่ไหนแล้วอะ
เมื่อคืนนอนไม่ฝัน
ไอ
ร้าย
ไอที่กัน
หยุดร้องไห้ได้แล้วบางวัน
น้องตุ๋ยต้องหมุนน้องก่อนน้องจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง
แอบดีขึ้นมาแล้วบ้า งแต่ยังคิดถึงเธอทุกนาที
น้องกลับมายัง
เอา
จะใช้เทคโนโลยีฉันอีกเหรอ
สบายดีไม่เป็นไรสบายใจได้แล้วนะเธอ
เนี่ยแล้วก็อยู่อย่างนี้
แล้วสวดมนต์
จากวันที่เธอลาไปก็มาไกลกว่าตรงที่เดิม
ลองดูดิ ไม่ได้อยากรู้ว่ามันแบบต่างต่างไหม
เพลงเดิมเหรอ
อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย เปิดรูปดูที่เล็กน้อย
แต่ยังคิดถึง
ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน
เปรียบเมื่อยังหายใจ
เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้ายหยุดร้องไห้ได้แล้วบางวัน แอบดีขึ้นมาแล้วบ้างแต่ยังคิดถึงเธอทุกนาที
บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย
เนียนขึ้นปะ
เปิดรูปดูได้เล็กน้
ดูดีเล็กน้อย
มันเนียนขึ้นปะหรือว่ามันยัง
อย ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน
หรือว่าไม่
ก็ได้อยู่
เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้ายหยุดร้องไห้ได้แล้วบางวัน แอบดีขึ้นมาแล้วบ้า
เป็นขาไม้ให้หน่อยดิ
ง แต่ยังคิดถึงเธอทุกนาที
จะร้องมั่ง เอานี่มาด้วย คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมไม่เนียนหน่อย เปิดรูปดูดีเล็กน้อย ค่อยค่อยดีกันทุกวัน เมื่อคืนนอนมีฝันร้าย หยุดร้องให้ได้แล้วบางวัน แอบดีขึ้นมาแล้วบ้าง ผมหาไม่เจอ แต่ยังคิดถึงเธอทุกนาที คนเดียวได้บ้างแล้ว
ถูกแล้วด้วยตอนเนี้ย
ฟังเพลงเดิมให้นิดหน่อย เปิดรูปดูได้เล็กน้อย ค่อยค่อยดีกันทุกวัน นี่คือนอนไม่ฝันร้าย
เฮ้ยนี่ไง
อยาก ร้อง ให้ได้แล้วบางวัน
How Deep Is Your Love กี่โมง
สองทุ่มครึ่ง
หากดีขึ้นมาแล้วบ้าง
I know your eyes in the morning sun. I feel your touch in the pouring rain. And the moment that you wander far for me, I wanna feel you in my arms again. You come to me on a summer breeze, keep me warm in your love, and you softly leave, and it's me you need to show. How deep is your love? How deep is your love?
ขึ้นคอร์ดแล้วกูด้วย
<laughs> อีกรอบหนึ่งไหม อีกรอบ
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much.
ท่อนฮุกมึงตายแน่
As long as love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak. They feel to speak, but if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. I love you, baby, and is it quite alright? I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. Trust in me when I'm saying, oh, pretty Baby, don't bring me down, I pray, little baby. Now that I found you, stay and let me love you, baby. Let me love you.
Say
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Pardon the way that I stare. There's nothing else to compare. The sight of you leaves me weak.
เราไม่ musical เลย weak
ก็บอกว่าเราได้แต่ musical
To speak, but if you feel like I feel, please let me know that it's real. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you.
มีเพื่อนตูนริมครุศาสตร์ด้วย
แต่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 
I love you, baby, and is quite alright?
วิเชียอาจารย์เข้า
I need you, baby,
บรรยากาศแม่งเหมือนอยู่ร้านอาหารอะ
to warm a lonely night.
ท่อนเนี้ย
I love you, baby.
เหมือนนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารอะ
Just hear me when I say, oh, pretty baby, don't bring me down.
อุปกรณ์ก็มีเท่านี้เหมือนกันจริง
I pray, little baby.
แต่ถ้าร้านอาหารก็ต้อง ใช้
Now that I found you, stay and let
ต่อกับแอมเลยสองอันใช่ปะ
ๆแม่งแม่งไม่มี
me
ไม่มีเฮีย
อะไรนี้หรอก
love
นี่เออ
เปลือง
you, baby. Let me love you.
Say คนรักกัน ทำไมเธอทำกันลงอย่างนี้ เธอเลือกจะไปก็ขอให้เขานั้นดี แต่ฉันเคยดี และรู้ดีว่าฉันเองที่ต้องถอยออกไป หมดความหมาย ไม่มีค่าที่ทำให้เธอต้องเก็บไว้ ต้องยอมแพ้ให้คนที่เธอรักมาอยู่ในใจ ไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไรแต่ที่รู้คือรักเขามากจนตัดฉันออกไป หมดความหมาย ต้องยอมแพ้แม้ฉันจะมาก่อนใช่ไหม ยอมแล้วแม้ฉันจะเคยเป็นที่หนึ่งในใจเคยให้ฉันเป็นโลกทั้งใบแต่ตอนนี้ไม่ว่าฉันเป็นอย่างไร ก็แพ้เขาหมด
ต่อต่ออีกท่อนหนึ่งลองกันไม่ดี
ถึงที่ดี ก็คงมีทางเดียวเท่านั้นคือทางลาดยาง ก็คือเดินไปไกลไม่ขวางใจกัน รักกันถึงฉัน นั้นก็แค่ต้องถอยออกไป หมดความหมาย มันมีค่าให้เธอนั้นต้องทนเก็บไว้ ต้องยอมแพ้ให้คนที่เธอรับมาอยู่ในใจไม่รู้ว่าตั้งแต่เมื่อไรแต่ที่รู้คือรักเขามากจนตัดฉันออกไป หมดความหมายต้องยอมแพ้แม้ฉันจะมาก่อนใช่ไหม ต้องยอมแพ้แม้ฉันจะเคยเป็นที่หนึ่งในใจให้ฉันเคยเป็นโลกทั้งใบแต่ตอนนี้ไม่ว่าฉันเป็นอย่างไร ก็แพ้เขาหมด
ทางที่ดีทางลาดยางของมึงอะไปพักก่อน
ทำไมอะโอ้บูลลี่
เธอเลือกจะไปก็ขอให้เขานั้น
กีตาร์เก็บไว้
ฉันเคยดี และรู้
Station มึงเนี่ย
เจ๋งปะล่ะ
ได้ใช้แล้วนะ ซื้อมาเท่าไหร่นะยี่สิบแปดบาท
เออถูกอ่ะสามสิบบาทอะไรเงี้ย สตูดิโอ low cost ชื่อมาละ
ชิว เอาไหมเดี๋ยวไปทำป้ายให้ หน้าประตูสตูดิโอ low cost
ตูนไปชาร์จไฟด้วยนะ
เดี๋ยวพ่อฟังเพลงมันไป
ปิดไฟเลยเดี๋ยวพ่อนอนแล้ว
โอ้ย